เลข7น้องเอพี่เอนะครับพี่เอมามอบรางวัลให้กับน้องพุทธเด้อ เลข7
มีแต่เด็กน้อยตัวนี้ ผู้ท่านได้จับไปนั่งก่อนไปนั่งก่อน
พี่ปลายนะครับพี่ปลายครับ มามอบรางวัลให้กับ น้องเอแล้ว พี่ปลายจับต่อนะครับพี่ปลายได้หมายเลขอะไรครับ หมายเลข4น้องมะลิครับ น้องมะลิ มอบของให้พี่ปาย โอเค น้องมะลิได้หมายเลข16น้องเมย์ น้องเมย์มาพี่เมย์ น้องเมย์มา น้องเมย์ได้หมายเลข14โอ้ไม่ได้บ้านใกล้กันแต่น้องครีมพี่ครีมโอ้ยว่าเป็นหัวจักของก่อนกันละพ่อเนาะ ได้หมายเลข2น้องพุทธ โอเค น้องพุทธมามอบให้ พี่เกียมแล้ว บอกแล้ว
หนึ่งสองสามโอเค
นี่ดูกล้องดูกล้อง โอเค
เรียบร้อย
น้องพุทธจับแล้วให้คนใหม่มาจับให้น้อง
<laughs>
อาเล้งมาจับครับ
จับด่วนๆเลยบอลเตะแล้ว
หมายเลขฮะ โอ้ยเปลี่ยนไหมครับได้บ้านตัวเองได้น้องธันวา
<laughs> เอา
เอาไหมครับจับไหมจับไหม
ให้โอกาสไหม
หมายเลข3น้องพลอย พี่เอาได้มูเดียวกันเนาะ
มอบให้เลี้ยง
มอบ
มอบครับดูกล้องครับมองกล้องหนึ่งสอง
หนึ่งสองสามโอเค
โอเค พี่พลอยมาจับต่อครับ13ได้ของน้องนิชา
นะ
มอบให้
มอบให้พี่พุทธก็โอ้มอบให้พี่มอบให้พี่มอบให้พี่
นับนะ มองกล้องมองกล้องหนึ่งจับด้วยจับด้วย หนึ่งสองสามโอเคครับ
น้องนิชาจับ
น้องนิชามาจับต่อค่ะ
จับลูก
ได้ไหม
มีไหมมีไหม
เอาไปตาเอาไปตา
<coughs>
น้องนิชาได้หมาย
นิชาได้หมายเล
เลข6
ข6น้องไหมพี่ไหมนะครับ
อ่า เก
น้องนิชาได้ของพี่ไหม
่ง
นิชารับของ
รับ เอา
ถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อย
จับมองทางนี้มองทางนี้หนึ่งสองสามโอเคครับ
เอาน้องไม้จับตัว
น้องไม้จับต่อครับ
น้องไม้ได้หมายเลข12โอ้ย
ได้น้องธันวา น้องธันวา
โอ้นี่
โอเค
รับบ่
พี่อาเล้งมอบให้ เอาน้องไง
นับ
น้องธันวา
พี่
หนึ
จับ่
งสองสามโอเคครับ
น้องธันวาจับต่อ
อาเล้งจับ ครับ
น้องธันวาหมายเลข8
หมายเลข8พี่หยกครับพี่หยก
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
หนึ่ง สองสามโอเคครับ
พี่หยกมาจับต่อแล้ว
น้องหยกได้หมายเลข11
หมายเลข 11พี่เอิร์ธนะครับ
มอบเลย นับ
มองกล้องมองกล้อง
หนึ่งสองสามโอเคครับ
จับต่อ ส่งข่าวมาแล้วผม หมายเลข1
หมายเลข1เอาอาเล้งสลับกันเร็ว
<laughs>
ครับมามอบให้พี่เอิร์ธครับ
น่ะ ซ้ำโอเค
หมายเลข10พี่ก้าว พี่ก้าวมาไหม
มอบ
ได้
มาพี่
ออกมาข้างนอกออกมาข้างนอก
หมายเลข10มามอบไปนอก นั่นกล้องมัง มอบไปตัว
หันหน้ามาทางนี้หันหน้ามาทางนี้ โอเคเอาหนึ่งสองสามโอเคครับ
น้องก้าวเดี๋ยวน้องก้าวเข้าไป เปลี่ยนกันเลย
แรกเลยอันนี้ยับออกลูกยับออก
โตได้ของกูเลย
หนึ่ง สอง สามโอเค
เลขเก้านี่ของโตได้เนี่ย
อาวุโสที่สุด ผู้ใดนอกผู้เป็นผู้อาวุโสที่สุด คิดว่าอาวุโสที่สุดยกมือขึ้นด้วย เอายกเมื่อย่ายครับมาเขามาได้บาทนี่เป็นคนแรกมาจับ คุณแม่ คุณแม่ไพวัน สุไพวัน นะครับ จะเป็นคนแรก น้องก็ครับ กันถือพ่อใหญ่เปี่ยมว่าให้ได้กันถือพ่อใหญ่เปี่ยมยกเลิก <laughs> เอาคุ้มไหม แม่สุไพวันจับขึ้นมาแล้วสิถือผู้ใด ได้หมายเลข7นะครับ แม่น้องแคมผู้ใดน้อแม่น้องแคม เอาแม่น้องแคมอยู่ทางไหน เอารีบมา โอ้นี่ตีเป็นพวกซี่นี่แม่น้องแคม มอบให้แม่
นับ
ไปวันเนาะแม่สุไพวัน
1 2 3โอเคครับ
เอาต่อไปแม่น้องแก้มจับต่อ
ระวังรถกันไง
จะถูกของใคร อ๋อผลออกมาแล้วนะครับหมายเลข18หมายเลข18แม่เสงียมจะดวงข้าผุยเท่าละเนาะ แม่เสงียมมาเลย
ไปนั่งข้างในลูกไปนั่งข้างใน พาน้องไปนั่งข้างใน เผื่อรถมา
โอ้มาถ่าตั้งแต่หัวค่ำพุ่นเดียวปะเนี่ย เฮ้ยก็บ่ลงทุนจังหน่อยเนาะใส่ถุงยางห่อมาเลย
นับ 1มองกล้องมองกล้องมองกล้อง
เอา มองกล้องนะครับ
1 2
แต่แม่ทอมาจังใดก็ถือว่าเต็มใจให้กันคือเก่านั่นแหละมอบ
มาทางนี้ 3 โอเค
เฝ้าหลาย
ไป เดี๋ยวสิ
<laughs> ถุงยางก็บ่แม่นไปเอาอยู่ร้านค้าเด้ บ่ยอมลงทุนซื้อ กระดาษเลยเนาะหมายเลขต่อไปนะครับหมายเลข14หมายเลข14หนูนา หมายเลข14เอาไม่ได้ไปปวดเปลี่ยนอยู่รอนี่เลยเนาะ หมายเลข14ออกมาแล้วครับหนูนาใส่ผ้าห่มใหญ่เพิ่นพอดีแหละครับ
มองมา 1
ครับมันหนาว
2 3โอเค
มอบความอบอุ่นให้นะครับในช่วงหน้าหนาว เอาหนูนาจับบาดเนี่ย ผลออกมาได้เบอร์9เบอร์6มันอวยหัวขึ้นได้เลขหัวกับเงินเลขเก่า
<laughs>
แม่โชคดี เปรมบำรุง ไปใส่แนวล้างถ้วยก็ได้ ล้างถ้วยใส่ยังก็ได้
หันหน้ามาทางนี้ทางนี้1 2 3โอเค
โอ้ได้หลายแท้ ว่าโชคดีได้ไปแล้วเดี๋ยวโชคดีจับ หัวหน้าได้ว่าพอดีได้ไปยายนุ่นมันใส่ของขาย <laughs> อ้าว ออกมาแล้วเบอร์11นะครับเบอร์11แม่จะล่ำวงเล็บแม่น้อย ใช่นะครับ ได้ของ แม่โชคดี ได้ของแม่โชคดีได้ของแม่จะล่ำ ของขวัญเล็กๆน้อยๆนะครับมอบด้วยใจ
หันมานิดนึงหันมานิดนึง
นะครับส่งความสุขให้กันซึ่งกันและกัน
หนึ่ง
ในช่วงปีใหม่
สอง สามโอเค
แม่จะรับจับตัว สิถือผู้ใดเนาะบาดนี้เนาะ เอาออกมาแล้ว ได้พยาบาลเป็นผู้เปิดออกมาแล้วเบอร์24หาพบหน่อยผู้ใดละเบอร์24บ่ได้ ยุทธภูมิ มาผู้นี้มาแทนนี่ เอ้ยครับแต่ว่ายางมาปั่นทหารเอารถ
นับหนึ่งสองสามโอเคครับ
ยุทธภูมิจับตัวบาดนี้ เศร้าอย่างแห้งเลยเศร้าออกมาเดียวเด้ออย่ามาสองเด้อ แต่มาสองมามีของขวัญในเพิ่นเนี่ยออกมาแล้วนะครับ เบอร์26หมายเลขที่26แม่แดงโศกม่วง เพราะว่ามีสองแดง แดงโศกม่วงกับแดงหนองอีเรื่อง แดงเนาะแดง โศกม่วง
นับหนึ
มอบ่ให้
ง สอง สามโอเคครับ
แม่แดงบาเนี่ยจับตัว ไปจับถึงแม่แดงคือกันเด้อ แดงสองแดงพ่อกันรถแดงโศกม่วงกับแดงหนองอีเรื่องเบอร์5พ่อผู้ใหญ่สมยศโอ้เจ้าได้ของผู้ใหญ่บ้านด้วยนี่แม่ สิพ่อมันแปะ300 500ได้อยู่ในอันนะ ก็ถือว่า
นับ
มากับดวงนั่นละ
หนึ่ง สอง เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวแต่ว่าแปะ300ไปเปิดออกแม่ขนมสองห่อเลยจมเลยได้เจ้าอ่ะ
สาม
เอา พอสมยศพอพยาบาลตัวออกมาแล้วได้หมายเลข22หรือ22แม่เหลืองโสภาวงศ์ บาเด มาแลนเจ้า โอ้ได้รางวัลพิเศษช่องขาว20 บาทอยู่ในหัน
นับหนึ่ง
ถ่ายรูป
สอง สามโอเคครับ
เอาอันดับต่อไป แม่ทองเหลืองจับขึ้นมา ได้หมายเลข ส่งมาทำทุน หมายเลข9 9ดี10ดีแม่สุมาลี ใส่แหลกของแม่สุมาลี เอ๊ะบาพอหน่อยๆว่าแม่แน่นราคา500 บาทไปได้ยังได้หัน
นับหนึ่งสองสาม
เอาอันดับต่อไปนะครับแม่สุมาลีจับก่อน หรือจะพ่อเอา
มอบรางวัล มอบโชคให้ผู้อื่นก่อน
นั่นละ จับใบดำใบแดงเพิ่นไปจับจังสั้นละหมายเลข17แม่อรนุชนั่นแหละอยู่คุ้มเดียวกันคือเก่านั่นแหละ บ่ดีจาก คุ้มนี่เนาะ โอ้อรนุชนี่ก็ราคามูลค่า500
อ่ะ
บาทคือกันได้นั่นก็ได้ อวยอย่าอวยดากใส่กล้อง
ทางนี้นับ หนึ่ง
อวยหน้าใส่กล้อง
สอง สาม โอเค
เอาอรนุชจับต่อ จับออกมาแล้ว หมายเลข8พ่อแหล่บาทเนี่ย ใครอยู่ดอก <laughs> เปลี่ยนกันได้เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมา แม่น้อยมอบให้คือเก่านั่นแหละ เอาอย่าเฝ้าเว้าเรียงเลข <laughs> มันถ้าได้ออกง่ายดอกวันที่2กูดอกมันจังสิออก อย่าลืมนะแหละว่างไว้นี่มันลืมของเจ้าของเลย
หนึ่ง สอง สาม
เอาแม่น้อยจับตัวคือเก่านั่นแหละแท่นพ่อแหล่ ผลออกมาได้ เบอร์30แม่ทิน อยู่รอกันใกล้ๆกันนั่นละ โอ้ยนี่ก็จะเป็นบลงทุนให้ใส่กระดาษมา
นับ
เบอร์ 30
หนึ่งสองทางนี้หันหน้ามาทางนี้ หันหน้ามาทางนี้
ได้แล้วก็ไปฉลองกันมาเนี่ย่
หนึ งสอง สามโอเค <laughs> จับเจ้าวะนี่
เป็นผู้ใดเป็นเย่เป็นผู้ใดเป็นน้องแล้ววันนี้เนาะ <laughs> เซี่ยวกัน โอ้เซี่ยวกันจำพ่อเพิ่นกอดข้อกัน อ้าว แม่ชินจับได้เบอร์13ของผู้นนท์
<laughs> นับ
เอาเบิ่งกว้างได้จะไปเบิ่งแต่ของขวัญไหล
หนึ่ง
ย่านได้เสียค่ากอดอยู่ดอกเจ้าเนี่ย
สอง สาม
เดี๋ยวปรับตึมซะเนาะเนาะ200 บาทได้กอดแต่ละเทียน เอาออกมาแล้วเบอร์ ยังละบาทเนี่ย เบอร์29แม่สมศรีราชมนตรี มา อย่างที่ทงไงเนี่ยไปนอนหน้าเจ๊
หนึ่ง
เนาะนี่แหละของขวัญพี่น้องบ้านเฮา
สอง สาม
มอบความอบอุ่นให้กัน เอาท่านอยู่ดอกอ่ะ อันไหน
ทันอยู่
ของขวัญเด้
กลับมาว่างลงซื้อต่อไทยนะ
มาโหลดมาโหลดมาโหลด
12
หมายเลข12เปเป้ ให้เราเปเป้ไปเนี่ยโอ้มา
ทำไมรีบจับจังเลยวันนี้ ตรงไหนอ่ะ
เอาลงอนนท์มาลงผิดนะครับเด้อทะเบียนมาลงทะเบียนฟังทั้งพี่
แป๊บนึงแป๊บนับนะ 1 2 3
เดี๋ยวลงทะเบียนก่อนแล้วก็เอาเบอร์ใส่อีกเพิ่มก่อน มาบาดเนี่ยเอาของขวัญมาร่วมกันที่
อะไรอ่ะ
พร้อม มาแล้วนะครับอีกสอง ของขวัญ มาร่วมนะครับมาร่วมส่งความสุขใจกัน จับไปเลย จับถือของผู้ใดก็สิมูลค่าบ่เกินกันหรอกที่คุณผู้ชมเนาะ หรือว่าเกินอยู่ เอา หมายเลข1ว่าเอา จับไม้ก่อน เพราะว่ากติกาเขาตั้งวางสั้นแล้ว บ่เขามาเอาสิบ่เป็นกติกาจะไม่เป็นกติกา เบอร์32แม่นางมาใหม่พอดี มากก็ได้ มอบเลยแม่นางทางไหนเนาะแม่นาง ฮะ
2 3
จับแทนแม่นาง แม่สิ้นจับแทนแม่นาง เอาออกมาแล้วแม่ทิ้นเจ้าก็จะเฝ้าไปยืนหาอยู่นี่ก่อน เบอร์19แม่เพิ่มพูน มาอยู่
กำลังมากำลังมา
เรียนให้มันหอดได้อย่าลมกลางทางได้
นับ
หลายโบกแล้วเตี๋ย
1
บ่หยุดย้อนดอกว่า
2 3
แต่เมื่อคืนนี่นะเพิ่งโง่กินกับพวกวิ่นแล้ว แม่ใดก็ตามอย่าเฝ้านี้อยู่นี่ละ ออกมาแล้ว หมายเลข3จิตติยา แม่จิตติยาอยู่ทางไหนเนาะแลน นับหนึ่ง มามอบของขวัญนะครับมามอบของขวัญ
เสียงหอดบ่
โอ้ยลืมข้าวได้อยู่ใกล้กั่นอีกตัวนี้ก็ได้เทียบเป็นเฮียนเดียวกัน
นับ หนึ ง สอง สาม
ยกเว้นแต่เฮียนเดียวกันบ่ให้ เพราะว่างอน้ำกันอยู่เนาะอยู่เฮียนเดียวกัน ผลออกมาแล้วได้เบอร์33ตุ๊กตา
ไปอีกแล้ว
แม่เทียนมา
ตัวแทน
แสดงว่าเพิ่นเอามาซื่อๆเพิ่นบ่หวังเอาน้ำเนาะ เพิ่นเอา มารวมแล้วเพิ่นก็ไปเลย มาอยู่จากกระทั่งรับเราเด้อ
หนึ่ง ทางนี้ทางนี้ อันนาหนึ่ง
จะอยู่ไว้เมื่อพี่เพราะมันกล่องนี่อยู่นี่
สองสาม
เว้ยไปทับกล่อง
เรียบร้อย จบจับให้เพื่อนเนี่ย
จับต่อ ออกมาแล้ว เอาหมายเลขหนึ่งหนึ่งเพิ่ม โอ้ เดะ เริ่มข้าวว่าเริ่มซื้อจากของ นั่งฟังอยู่ต่างโดน
นับหนึ่งหนึ่ง
เอาไปไว้แต่ก้นปู
หนึ่ง
แต่ว่าก็จะไปจกหูไม่ได้จีเก็บตอน
สอง สาม
เอาไปก็จะคือจะเสียขึ้นให้เพิ่น <laughs> ตุ๊กตาเด้อนั่นน่ะ แม่สุไพวัน มามอบ
นับหนึ่ง
มาเดี๋ยวผู้ไม่จับเอาในซื้อมาเพื่อท่านจะจับ
สอง สามโอเค
กาญจนา
จับแทนเพิ่น
จับ แม่นงคาน แต่รางวัลพิเศษที่แม่นงคาน โอ้ยกินน้ำกันนั่นแหละ
นับหนึ่ง นาเนี่ยหนึ่ง สอง สามโอเค
นี่แหละทุกสมความสุขคักๆเลยนี่กันเอาเงินให้ อันดับต่อไปนะครับแม่นงคานจับต่อ คุ้มค่าพอเนาะบาทนี้เนาะ <laughs> เอาว่าได้ถือว่าเป็นคุ้มบ่คุ้มแล้วเนาะ ถือว่าร่วมสนุกถือว่ามอบของขวัญให้กัน สลับกันเอาเงิน200ขึ้นเล่าก็เก่าแหละ
ถ่ายรูปถ่ายรูปนับหนึ่ง
เอา จะเป็นจับเปลี่ยนให้เนาะ
สอง สามโอเค
เอาไม่ต้องคาดจับเลยเตะ
แล้ว
15มา
เอา คนละเฮียนยุ่นบ่
เอา ไม่ยังไงเราก็พอห่มไปห่มเด้อหล่ะเด้อ
นับ1 2 3
ครับ จับตัว ไปเยี่ยมที่จับอ่ะ เอา หมายเลข4เอาเปลี่ยนกัน โอ้ได้ผืนใหญ่ก็เก่าเว้ย เอาผืนน้อยมาแลกผืนใหญ่
นับ1 2 3
นี่ มันสิบ่ใหญ่กว่าเก่าที่คนเนี่ย เอาจับตัวผู้ใดมาจับบาดเนี่ย
เริ่มผู้ท่านได้จับ
ของแม่นางได้ไปแล้วเด้อกับตุ๊กตา แม่สิ้นจับให้ เพราะว่าเพิ่นจับฉลากท่านพอดี พ่อเปรม ผู้นี้อยู่ทางไหนผู้นี้มารับแทนพ่อเปรมด้วยกับพ่อสั้นกับไปเอิ้นพ่อเปรมมา กับพ่อสั้นกับไปเกียร์พ่อใหญ่เปรมมา
มอบ ถ่ายรูปนับ1 2 3โอเค
เอาพ่อเปรมจับฉลากบาดเนี่ย แต่เก้าพ่อจับแม่นๆจะไปเปรม งานน่ะจะสมัยเลี้ยงวันกำนันพยาบาลเพิ่นได้โทรทัศน์ใหญ่บุได้เพิ่นบ่อยู่ เอา พ่อเปรมนะครับได้ของบ่ได้ของพ่อผู้ช่วยปรารถนา บดีไปไกลดอกอยู่รอนี่แหละ
มองกล้อง1 2 3โอเค
ผู้ช่วยปรารถนาจับต่อ คือของผู้ใดบ้านเนี่ย ผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านก็แล้วมาทุกคนเหรอ เบอร์16แม่ลำดวนแม่ลำดวนแลนเลยแลน <laughs> แลนเร็วๆ เฮ้ย แม่ลำดวนจะมอบให้ผู้ซอย ได้ตู้เย็นเนาะมอบตู้เย็นขนาดเล็ก
นับ1 2 3
บ่เป็นว่ามีแต่ตู้เย็นนี่มีของในหันพร้อมกันว่า
โอเค จก
เอาแม่ลำดวนจับตัว มีอย่างไรเนี่ย เราทั่วบ่ กันเราทั่วก็ว่ามากินน้ำกัน อ้าวต่อไป เลขที่ออก หมายเลข10 แม่สมบัติ มา <laughs> มอบให้แม่ลำดวน นะครับแลกเปลี่ยนของขวัญนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
หนึ
มอ่บความ
งสอง
สุขให้กันซึ่งกันและกัน
สาม
นะครับ
แม่นางชัยสอนมาจับ
เอาแม่นางชัยสอนมาจับ ตัวแทนมากก็ได้ จับขึ้นมาแล้ว ได้เบอร์ใดแล้วบ้าง เลขที่ออก 21พอน้อยหยาดพาพักดี โอ้ยอันนี้บอกหยดดอกมันเป็นบอกหยาดดอกเนี่ย ฮะ โอ้หยาดเพิ่นฝากหยดไว้ เลย โอ้ยสมาพออยากถ่ายรูปคู่แต่นอกบัดนี้เนาะ
หนึ่งสองสาม
เสียบุคลิกที่ไปอะไรไปโอ้ยหยาด
อ่า
หยาดพาพักดี หยดเลยเอาไปหอดหยาดได้หยดได้ เมื่อไปหอดกลางทางนะมึงอ่ะ20 บาทเรือกักนึงก็เอาเราปฏิว่าได้ เอาขอบคุณนะครับเด้อบาทเด็กขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับเจ้าหนองเรื่องของเฮา ที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับในปี 2567 นะครับ 68 ที่มาฮอดนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวหนองเรื่องของเฮา ทุกท่านทุกคนนะครับทุกครอบครัวนะครับมีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บอย่าให้ได้ความไข่อย่าให้มี ให้โชคดีโชคดีตลอดปีตลอดไปนะครับเด้อ ถึงเลข3ตัว6ตัวความหมดแล้วที่หนึ่ง
อ้าว ได้อะไรลูก ว้าว เก่งมากค่ะไป กลับกันเถอะกระเป๋าพ่อล่ะเอาอยู่กับแม่นา
อย่าบอกเด้อมาในของนาออกไม่มีนะ อย่าบอกนะ บางรูนั่งในเบอร์6ในช่างก็ได้เบอร์6